สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OPOL Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ยังไงตอนนี้เนี่ยตอนที่แอดอัดอยู่นะจ๊ะมันมีเสียงฝนเสียงเพลงแถวๆบ้านเนี่ยมีการเปิดอยู่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเข้ามาต้อง sorry ไว้ก่อนด้วยนะตรงนี้นะจ๊ะอ่ะเรามาดูเนื้อหากันดีกว่าว่าวันนี้แอดเอาอะไรมาฝากทุกคนมาพูดคุยกันนะจ๊ะอาจจะเป็นประเด็นที่ทุกคนหรือบางคนเนี่ยอาจจะทราบกันไปแล้วก็เป็นได้นั่นเองนะจ๊ะแต่แอดคิดว่ามันน่าสนใจที่จะมาพูดในวันนี้ด้วยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นของพี่รัศมีแขเอ่ยการที่น้องลิซ่าไปถ่ายรูปกับใครๆหลายๆคนเอ่ยได้แบบเยอะแยะมากมายก่ายกองนะจ๊ะในคอนเสิร์ตที่ผ่านมาที่ไทยเนาะแล้วก็ประเด็นของข่าวสารเป็นวงและอื่นๆอีกมากมายสถิติที่สร้างใหม่เป็นหลักพันล้านอะไรแบบนี้นะจ๊ะมาฝากกันในคลิปนี้ด้วยอย่างแน่นอนนะเอาเรามาเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนขอเท้าความกันนิดนึงว่าประมาณเมื่อราวๆวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาทุกคนจะรู้ว่าน้องลิซ่าของเรานั้นใส่ชุดขึ้นโชว์เป็นชุดธงชาติไทยนั่นเองนะจ๊ะหรือคนทั่วโลกเนี่ยก็ประกาศศักดาว่าเนี่ยคือธงชาติไทยแต่มันก็จะมีคนเอามาเคลมนะจ๊ะเป็นคน Cambodia นั่นเองนะจ๊ะก็บอกว่าขอบคุณลิซ่าที่ยังไม่ลืมกัมพูชาแล้วแบบว่าสามารถมโนภาพเอาสีในธงของตัวเองเนี่ยมาแบบชี้ได้ว่านี่คือสีนี้สีนี้คือสีธงชาติของเราอะไรเงี้ยคือแบบเอาฮาใช่ปะคือดูยังไงก็ธงชาติไทยจ้าหยุดมโนก่อนหยุดสร้างภาพคือประเทศเนี้ยแอดต้องยอมรับเลยว่าเขาเนี่ยนอกจากจะเป็นกาลาแลนด์แล้วนะยังเป็นมโนแลนด์ด้วยนั่นเองนะจ๊ะไม่ใช่มโนบาลของเรานะจ๊ะมโนบาลของเราคือไประดับโลกและเป็นคนไทยแท้ๆนะจ๊ะอันนี้คือมโนแลนด์สุดๆคือแบบถ้าอิงสีธงชาติน้ำเงินขาวแดงเนี่ยก็มีหลายชาติที่มีสีนี้ในโลกใบนี้นะเขาไม่ต้องมาเคลมกันหมดเลยเหรอจ๊ะคือบางทีก็ต้องใช้แบบสติปัญญาในการเรียนรู้หรือแบบว่ากาลเทศะในการเคลมนิดนึงว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนแม้แต่นิดเดียวแล้วเขาก็ทำธงชาติและเขาก็เป็นคนไทยพูดภาษาไทยแล้วล่าสุดเนี่ยยิ่งโดนแต่งตั้งเป็น Thailand Amazing Ambassador เนี่ยคุณก็น่าจะแบบหยุดไหมอะไรประมาณนี้เนี่ยอยากจะพูดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกละซึ่งมันก็มาประจวบเหมาะกับช่วงที่พี่แขของเราไปออกรายการ Physical Asia ล่าสุดนะจ๊ะเป็นคนไทยเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถแย่งซีนในคนเกาหลีและคนแบบที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียละกันเนาะที่ไปแม้แต่คนไทยด้วยกันเองก็มีมีมไม่เยอะเท่าพี่แขอย่างแน่นอนนะจ๊ะพี่แขไปเพื่อเอามีมโดยแท้ซึ่งแอดยอมรับก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้ไปดูโดยตรงนะแต่ว่ามันมีบทสัมภาษณ์แล้วก็สิ่งที่พี่แขเนี่ยเขาพูดแล้วก็เป็นไวรัลอยู่ในตอนนี้นั่นเองทุกคนซึ่งก็น่าจะทราบกันมาบ้างแล้วนั่นเองนะจ๊ะก็คือบอกว่าถ้าเกาหลีมีกิมจิเราก็มีส้มตำถ้าเกาหลีมีJISOO blackpink เราก็มีลิซ่า blackpink นั่นเองจ้าเออซึ่งประโยคนี้แหละมันแสดงถึงความแบบเฮ้ยคนละหมัดจ้าคนไทยนะจ๊ะกับคนเกาหลีจ้าแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเกาหลีก็เริ่มเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ออกมาเหมือนเชื่อมสัมพันธ์ไทยอ้อมๆแต่จริงๆก็สักพักนึงแล้วแหละถึงจะมีบางทีมาเหยียดหรือความเข้าใจผิดอะไรกันบ้างนะจ๊ะก็ต้องบอกตอนนี้มีศัตรูคนเดียวกันก็คือมโนแลนด์ที่แอดเพิ่งพูดไปนะจ๊ะก็ทำให้ความสัมพันธ์ความกระชับมิตรเนี่ยมันเหมือนว่าจะดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยแล้วน้องลิซ่าของเราเนี่ยก็น่าจะพูดชัดเจนบนคอนเสิร์ตกันแล้วว่า I love Thailand ไปดูกันนิดนึงจ้าอ่านปากของฉันนะ เป็นไงว่าฉันรักไทยแลนด์นะ อันนี้ก็คือแบบไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว ยิ่งช่วงแบบที่น้องลิซ่าโดนแต่งตั้งเป็น Thai Amazing เนี่ย น้องเหมือนจะแบบคึกอะไรบางอย่าง แล้วพูดถึงความเป็นไทย อะไรเป็นไทยขึ้นมาบ่อยมากขึ้นบ่อยกว่าเดิม ชัดเจนกว่าเดิมได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะว่าเฮ้ย ฉันเป็นตำแหน่งนี้อย่างเป็นทางการแล้ว สามารถขิงแบมแบม ขิงมินนี่ได้ที่มาไทยก่อนหน้านี้ แล้วก็แบบว่ามาออกรายกงรายการอะไรเงี้ย อันนี้คือแอดพูดตามความคิดที่แบบเพื่อนน่าจะคุยกันขำๆ เกี่ยวกับเรื่องการขิงว่าใครทำอะไรให้ประเทศไทยบ้างอะไรเงี้ย อันนี้คือขำๆนะอย่าจริงจังนะหยุดก่อนนะจ๊ะ พูดกันตามภาษาเพื่อนเนอะถ้าเราเป็นแบบเป็นศิลปินแล้วก็นึกภาพเรามีเพื่อนในกลุ่มเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะมาแบบว่าเฮ้ยแกตอนนี้ฉันเป็นไทย Amazing Thailand แล้วนะอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะแบบขิงขำๆกันได้ในกลุ่มอะไรประมาณนี้แล้วก็ล่าสุดอย่างที่เราทราบกันว่ามีภาพถ่ายกับน้องไทแทนกับน้องปอร์เช่ออกมาอีกแล้วใช่ไหมล่าสุดก็มีวิดีโอออกมาจ้าเป็นตัวหนึ่งที่น้องอ่ะมาร้องเพลงของวง Trinity ก็คือเพลง Champagne Poppin' นะจ๊ะซึ่งน้องปอร์เช่ก็เป็นสมาชิกในนั้นก็อ่ะ
Everybody making
Champagne popping.
น้องลิซ่ารู้จักจ้าผลงานของเพื่อนก็ต้องมีการส่องมีการดูกันหน่อยว่าฮอตประหลอดแตกแค่ไหนแล้วน้องลิซ่ามาร้องเล่นเต้นยกครัวแบบนี้นะจ๊ะรับประกันได้เลยว่าถ้าใครได้เห็นก็ต้องไปฟังต่อสมมติแบบใครที่ไม่ได้แฟนด้อมของ Trinity เงี้ยก็น่าจะโดนน้องลิซ่าเนี่ยช่วยพาเข้าด้อมอีกคนหนึ่งด้วยนั่นเองจ้าเห็นไหมมันเป็น Impact ที่แบบว่าต่อกันไปต่อกันมาสะท้อนกันไปสะท้อนกันมาในวงการประเทศไทยซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราอ่ะไปแทรกซึมอยู่ในหลายๆวงการมากยิ่งขึ้นโดยมีการนำทัพโดยน้องลิซ่าของเราเป็นแม่ทัพที่สวยงามที่สุดคนหนึ่งตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะเรามาดูเรื่องต่อมากันนิดนึงเพราะว่าล่าสุดขอรายงานข่าวของคนคนนี้นิดนึงเพราะเขาเนี่ยมาพูดว่าไม่มีตังค่ะที่ประเทศไทยนะจ๊ะแต่ล่าสุดไปซื้อโอ้โหวิลล่าในกังนัมจ้ามูลค่าราวๆสี่ร้อยห้าสิบล้านบาทนะจ๊ะแอดคงไม่ต้องมาสาธยายอะไรทุกคนก็น่าจะได้ยินไปแล้วเนาะนี่บอกแค่ยังไม่มีตังค์แล้วถ้ามีตังค์จะซื้อประเทศเกาหลีเลยไหมเออ อ่ะมาดูอันต่อมากันบ้างนะจ๊ะที่มีข่าวล่าสุดออกมาแล้วว่าอัลบั้ม The Album ของ blackpink นะจ๊ะกลายเป็นอัลบั้มสตูดิโอของ Girl Group ชุดแรกที่มียอดสตรีมทะลุ สี่พัน ล้านครั้งบน Spotify เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองจ้าก็เอ่ยได้มันเป็นเรื่องปกติเพราะ The Album เนี่ยมีแต่เพลงเจ๋งๆ collab ก็ดีแล้วก็ทุกเพลงคือจึ้งอะไรจึ้งเข้าใจป่ะอ่ะก็มารายงานให้ได้ฟังกันนะจ๊ะว่าสี่สาวเนี่ยก็พากันทะลุยอดไปแล้วเดี๋ยวรอ Pink Venom แล้วก็ตัวล่าสุดที่กำลังทำอยู่ในที่มีเพลงจำเนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงต่อไปนั่นเองนะจ๊ะไม่จบอยู่แค่นั้นลูกสาวของเราเองก็กลายเป็นศิลปินหญิงจาก K-pop คนเดียวที่มีอัลบั้มถึงสองอัลบั้มที่ขึ้นอันดับหนึ่งบน iTunes ในกว่าหกสิบประเทศทั่วโลกนั่นเองจ้าลาลิสาหนึ่งร้อยสามประเทศ Alter Ego หกสิบสองประเทศอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ชวนกันมาเม้าท์มอยหอยสังกันประมาณนี้นะทุกคนนะยังไงทุกคนมีอะไรพูดคุยกันเพิ่มเติมหรือแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายจ้า
ไม่ได้กลัวอะไรเลย เกาหลีมีกิมจิ ไทยแลนด์มีส้มตำ เกาหลีมีโคเรียนแอร์ ไทยแลนด์มีไทยแอร์เวย์ เกาหลีมีจีซู blackpink ไทยแลนด์มีลิซ่า blackpink ค่ะ เท่าเท่ากันเจอกันได้เลย